โอเคทุกคน
อร่อยไหม
วันนี้เราจะกินทุเรียน
เอากรอบกรอบนอกนุ่มใน
ได้ครับคุณเริ่มดูก่อน ไปดูเนื้อก่อน
ต้องเอาแบบไหนนะ
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
นุ่ม
วันนี้ผมจะลองกินทุเรียน
ยอด
แต่ผมกินได้ อันนี้250 บาท
เออ
ถ้าเราไปกินแบบนี้เลยเอาวะล่ะ
อันนั้นแค่เนื้อประมาณกิโลละ400ครับผมช่าง เราไม่ได้ดูเนี่ย
เราต้องตรวจแบบนี้
เออ อันนี้ได้อยู่นะ
ฮะ
ลองดู
ยุบหยบ
อันนี้หมวยรู้คิดว่าได้ไหม
กินไหม
กินได้แต่
สุกยังพี่
ผมดูไม่เป็นอันนี้
อันนี้สุกยัง
โอเคได้ครับ
ได้
สุกอยู่นะ
โอเคทุกคน
อร่อยไหม เออชิวๆขอชิว
อืม
ๆอร่อยไหม
ถ้าของระยองมันจะ เม็ดเล็กแล้วก็จะแห้ง
อร่อยอยู่
ก็หวานหวานมัน
อันนี้แบบ หอมหอมมันมัน
หวานมัน ใหญ่มาก
อร่อยนะ ใช่ปะ วันนั้นเรากินวันนั้นไม่อร่อย
อย่างที่ว่าเป็น อะไรนะลาดำลาดำ
เรากินม่วนเราหิวทุเรียน อร่อย
อันนี้หนูเก็บได้ไหม
ได้ครับ
กินไม่หมดหรอ
กินไม่หมดแน่นอน <laughs> จุกครับ
อร่อยไหม
อันนี้สิเขากินได้ใช่ปะ พี่ขอที่ชูได้ไหม
ขอทิชชู่
โอเค
พอละ
ขอบคุณครับ
ครับ
ผมมีหนวดติดหนวดตลอด อันนี้ถุงกิโลไหมพี่ตรวจได้ไหม
ลองชั่งมา
ช่างมา
โอ้อีกนิดหน่อยก็1
ประมาณ
กิโล
กิโลหน่อยๆ
ตอนยังไม่ออกเปลือก
ยังไม่ปอกเปลือก
3 กิโลแต่เวลาปอกเปลือก เหลือ
1 กิโล
1 กิโล แต่อร่อยพี่ แต่รสชาติอร่อยมากอร่อยใช่ปะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ